โซน F
สีฟ้าได้เลยค่ะ
นี่ Energy Boost
หมายเลขรางวัลที่ป้ายสีฟ้าคือหมายเลข
นั่นเอง
ถึงจะอายุน้อยนี่แหละป้าชอบเด็กกระชุ่มกระชวย
มันคืออะไรครับเนี่ย
เออไปกินเลยไม่ต้องลอง มีสองช้อยนะลูกไม่เอาไอ้นั่นก็เอาอีเนี่ย
โอ้ หมูกรอบชาชู
ไข่ไหมคะ
หมึกยักษ์ทาโกะว้าว พริกหนุ่มไส้แตก พ่อ ต้องรองเท้า ต้องมีเต็มเลย ร้อน <laughs>
ปลาเผาทอดมันและหอยทอดนั่นเองและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแบบสินค้าต่างๆมากมายที่ยังไม่ได้เอ่ยไปก็อยากให้ทุกท่านลองไปเดินกันเยอะๆนั่นเองครับ
รีบซื้อใหม่เนี่ย มีเต็มเยอะ สวนส้มอากง ว้าวว้าว
ต่างๆมากมายนะครับผมและนอกจากนี้นะครับนี่เลยเรามาถึงตลาดที่สี่ของเราแล้วครับกับตลาดมานะอ่าซึ่งตลาดมานะของเราเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าโอ้โหคนมากันแบบแน่นมากๆเลยครับผมแล้วมีสินค้าที่จัดจำหน่ายนะครับเรียกได้ว่าใหม่มากๆเลย
เนื้อโคขุนนะทุกคน เห็นแล้วซอกนี้นี่ไงแม็กแม็ก ข้าวหลามข้าวหลาม เออ อันนั้นหาข้าวหลามตั้งนานไม่เจออันนี้ไม่หานี่เจอเอาจะเอาเลยเนี่ย แจงร้อนไฮเทค ไฮเทคไงครับเนี่ย ตักโอ้ ครับผม ว้าว หมดแล้วครับ ผมมีชิมฟรีด้วยคิโคแมน
ตลาดที่หกของเรานะครับกับตลาดน้ำนครรังสิตนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาร้านต้อยมาเลอร์โอ้โหเป็นร้านดังของเรานั่นเองครับและนอกจากนี้เนี่ยก็มีข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะครับผมเรียกได้ว่าทุกท่านเนี่ย้ก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับที่บริเวณตลาดน้ำนครของเรานะครับตลาดที่หกซึ่งอยู่บริเวณโซนนี้นั่นเองครับ
โอ พิซซ่าญี่ปุ่นนะทุกคนหมูพัน
ต้องเลยครับ
หมูแผ่นนะทุกคนเอแคร์ว้าวว้าว นี่ไงเอแคร์ เอาไปกินกับ ในต่อยให้ต่อยเลย
ก็ว่าได้ครับ
โอเค โอเค ที่กินนี่กินกินหมูกระทะแนวตั้ง กินหมูกระทะแนวตั้งไหม อยู่ตรงที่แม็กลงมา ตรงตรงแถวมอเกษตรอ่ะเห็นมันมีอยู่แป๊บ โอ้พิซซ่าพิซซ่า มาหาพิซซ่า
ครับ ของเราครับกับตลาดน้ำ คลองครับ ครับ ดังต่อ ครับ อนันดาครับ แกงเขียวหวานแมวกายและก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ครับบ้านไร่โกย่งก๋วยเตี๋ยวเรือครับอาแต๋วแหนมเนือง ครับคุณแต๋วครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับกับตลาดที่เก้าตลาดน้ำริมคลองครับ ใช่เลยครับผมและไปกันต่อนะครับกับตลาดที่สิบของเรากับตลาดน้ำท่าเรือนะครับผมเรียกได้ว่าโหโซนนี้เนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับกับร้านขนมครกนะครับไส้กรอกวุ้นเส้นขนมโกดังนัวร้านน้ำตาลสดนะครับร้านแม่ทองปอนหลนพุงม้าน้ำพริกไข่ปูโหเรียกได้ว่าน่าทานมากๆนี่เลยครับร้านชาลิสาหมูย่อร้านปากหม้อไส้รวมนะครับร้านหนังไก่เขย่ารวมไปถึงร้านปิ้งย่างชาบูของเรานั่นเอง
เนาะ จำไม่ได้เลย คดีเทพบี บีคิว
โอ้โหเรียกได้ว่ามีหลากหลายมากต้นหนาวแต่แต่แต่เรามาต่อกันที่ตลาดของเราครับตลาดที่เอ็ดครับตลาดเก้าแสนครับบริเวณเก้าแสนนะครับ ปลาเผา
เปิดตรงทาง
ครับ เผาส้มตำหอยนางรม น้ำปลาทะเลดอง
เออ มา
ครับและนอกจากนี้นะครับไปต่อตลาดของเรานะครับมาเนี่ยมาได้เรียกได้ว่ายาวนานมากๆครับ
สถานีเติมพลัง
ตลาดบางน้อยครับ
ฮะ อะไรเออ
ครับ ย่างโวยวาย
โอ้ สุดยอด
ครับนะครับแล้วก็หมูกรอบนะครับ
นะครับดิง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 
หวนเรียกได้ว่าน่าทานมากๆเลยครับ
นี่น้ำลำไยน้ำสับปะรด เติมไม่อั้นป้า เติมไม่อั้น
ครับ บริเวณตลาดนี้จะเป็นนะครับที่ก๋วยเตี๋ยวแขกครับก๋วยเตี๋ยวแกงสลัดแขกครับข้าวหมกไก่เนื้อจาก
เฮ
ของฝากจากภาคเหนือครับ
เฮเดเฮเดพาสต้าเส้นสด
แต่ว่าโอ้โหครบเครื่อง
ฮะกองจุ่มกองจุ่มกองจุ่ม
กับตลาดน้ำสามตลาดมาเลยครับ
ดูกล่องจุ่มก่อนนะ
ได้เลยนะครับว่าโซนตลาดน้ำของเราในปีนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีโซนต่างๆมากมายเลยนะครับที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปรับชมกันนะครับผมแล้วก็
ไปทางเดิมไงเดี๋ยวก็เจอ
ชมนุมต่างๆ
เดินเป็นวงกลม
ของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเดี๋ยวเรามาแนะนำดีกว่าครับว่าในปีนี้
โอ้ยเดินไป
อะไรกันบ้างครับ
เดินเป็นวงกลมเดินวงกลม
แล้ว นะครับนั่นก็คือร้านค้าจากสโมสรนิสิตของเรานั่นเองครับ
ร้อยยี่สิบบาท
แปดร้านค้าครับน้องสาวครับ นี่ครับประกอบไปด้วยร้านค้าแรกครับจากสโมสรนิสิตคณะวนศาสตร์กับเวียนมาครับ ซึ่งร้านค้าเขาเนี่ยตั้งอยู่
ไม่มีเนี่ยแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ไปโซน K แล้วก็จะทะลุโซน C แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็จะเจอพี่ A แล้วก็ออกไปตามฟอร์มเดิมพอดี แซลมอนชิฟฟ่อนชิฟฟ่อน ว้าวนี่ช็อปเพลินเดินเค โซนเค โอ้ แว่นแว่นแว่นโอ้แว่นทุกคน น้ำผลไม้ว้าวว้าว